สวัสดีค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีมีผู้ติดเชื้อ ยี่สิบ กว่ารายค่ะ พร้อมกันนี้ในเรื่องของคนร้ายก่อเหตุลักขโมยเงินในตู้ เติมเงินออนไลน์ ตู้ซักผ้า เรียกว่าเป็นเหตุที่เกิดขึ้นซ้ำซ้อนเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าจับตัวคนร้ายไม่ได้ รายละเอียดสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ เข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนะคะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ยี่สิบหก รายในวันที่ สิบ กันยายนนะคะ และมีผู้ที่เข้าข่ายติดเชื้อโดยการตรวจ เอ ที เค หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ราย มีผู้ที่รักษาตัวจนกระทั่งหายกลับบ้านได้ เก้า ราย มีผู้ที่กำลังรักษาตัว หกสิบสาม ราย และมีผู้ป่วยอาการปอดอักเสบ เป็นจำนวน สามสิบเจ็ด ราย สำหรับผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คงที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ราย สำหรับผู้ที่จะกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชน ในห้วงระยะนี้ติดตามข่าวจากทางโรงพยาบาลอานันทมหิดลนะคะ ให้บริการวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิไฟเซอร์ในวันที่ สิบเก้า กันยายน ส่วนในเรื่องของการให้บริการจากโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช จะให้บริการเป็นห้วงระยะวงรอบไป ในแต่ละวงรอบจะมีผู้รับวัคซีนได้ ห้าร้อย คิวบ้าง หกร้อย คิวบ้างในแต่ละวัน ขอให้ท่านไปติดตามสอบถามรายละเอียดในแต่ละห้วงเดือนที่ทางโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจะให้บริการนะคะ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดสัมมนาโครงการส่งเสริม ลู่ทางการลงทุนการค้าและอุตสาหกรรมในพื้นที่จังหวัดลพบุรี
นะครับความคืบหน้าเกิดขึ้นค่อนข้างนั้นเพื่อใช้ประโยชน์
โดยเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบ นาฬิกา ที่หอประชุมโรงเรียนโคกตูมวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดสัมมนาโครงการส่งเสริมลู่ทางการลงทุนการค้า และอุตสาหกรรมในจังหวัดลพบุรี โดยมีนายสุภกินแวงชินรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีให้การต้อนรับ ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ทำให้ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ระบบเศรษฐกิจของประเทศรวมถึงถึงเศรษฐกิจของจังหวัดลพบุรี ได้รับผลกระทบ ดังนั้นคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรม สภาผู้แทนราษฎร จึงได้จัดทำโครงการสัมมนาเรื่อง โครงการส่งเสริมลู่ทางการลงทุนการค้า และอุตสาหกรรมในจังหวัดลพบุรี เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ เพื่อรองรับการลงทุนภาคอุตสาหกรรม ให้กับประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งรองรับการขยายตัวของภาคเกษตรกรรมในเรื่องการแปรรูปวัตถุดิบด้านต่างๆ ของจังหวัดลพบุรี และการรองรับการขยายตัวภาคอุตสาหกรรมต่อเนื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ภายหลังจากเปิดสัมมนาได้มีการเสวนาเรื่องการลงทุนที่ดินเพื่อการพาณิชย์ โดยมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายประทวนสิทธิอำนวยเดชรองประธานคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี ผู้แทนจากสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้แทนกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ผู้แทนกรมธนารักษ์ ผู้แทนกรมที่ดินและผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ร่วมเสวนา รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่า คณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎร ได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ทำให้สภาวะเศรษฐกิจมีความซบเซา สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและผู้ประกอบการในทุกพื้นที่ สำหรับจังหวัดลพบุรีนั้นปัญหาที่ดินของประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกตูม ตำบลนิคมสร้างตนเอง ตำบลดีลัง ตำบลช่องสาริกา เกิดการทับซ้อนกันในส่วนของพระราชกฤษฎีกา โดยพื้นที่ที่ส่งมอบให้นิคมสร้างตนเองจังหวัดลพบุรี ยังไม่ได้มีการแก้ไขแผนที่ท้ายพระราชกฤษฎีกา สถานะของที่ดินก็ยังเป็นเขตหวงห้าม ซึ่งปัจจุบันนิคมสร้างตนเองจังหวัดลพบุรี ได้มีการออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์นคสาม ในพื้นที่ดังกล่าวแล้ว เมื่อสมาชิกของนิคมสร้างตนเองได้รับอนุญาตให้ให้เข้าทำประโยชน์ ในส่วนของที่ดินครบ ห้า ปี ก็ต้องดำเนินการออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์นคสาม แต่เนื่องจากติดปัญหาการทับซ้อนกับพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตหวงห้ามที่ดิน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ไว้สำหรับประโยชน์ในราชการทหาร โดยที่ผ่านมาทราบว่าหน่วยงานระดับจังหวัด นิคมสร้างตนเองจังหวัดลพบุรี มณฑลทหารบกที่ สิบสาม ธนรักษ์พื้นที่ลพบุรี เทศบาลตำบลโคกตูม กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา ซึ่งก็มีการออกเอกสารสิทธิ์บ้างแล้ว และมีความตั้งใจที่จะแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน ที่อยู่ในนิคมสร้างตนเอง ในกรอบที่มีขอบเขตที่แน่นอน ซึ่งในส่วนนี้ก็จะพยายามส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชน เชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนจะต้องได้รับในสิ่งที่ต้องการ คือกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่พวกเขาได้อยู่ในนิคมสร้างตนเองมาตั้งแต่อดีต
นะครับความคืบหน้าเกิดขึ้นค่อนข้างนั้นเพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันในฐานะ สมบัติของ หมู่บ้านในสิ่งที่เราแก้
รองผู้ว่า
สื่อมวลชนทุกแขนงเลยท่านคณะท่าน อนุชา
นะครับทุกหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับมีความพยายามที่จะตั้งใจในการที่จะแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน กรอบใน ปี สองพัน สี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับที่อยู่ในนิคมนะครับมีขอบเขตที่แน่นอนทางทหารเนี่ยก็คิดว่าในส่วนนี้ก็จะพยายามที่จะ ส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเราจะพยายามที่จะกันที่ที่จำเป็นต้องใช้แล้วก็ปรับแผนในการที่จะใช้ที่ดินในการฝึกในยุทธวิธีต่างๆเนี่ยแล้วก็ ทำการส่งมอบให้กับพี่น้องประชาชนในอนาคตแล้วก็ทุกหน่วยงานเนี่ยผมเห็นมีความตั้งใจนะครับผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้รับนะครับสิ่งที่ต้องการนะครับก็คือกรรมสิทธิ์ในที่ดินที่พวกเขาเนี่ยได้อยู่ในนิคมมาตั้งแต่ อดีตแล้วนะครับผมมีความมั่นใจครับ
เอออยู่ด้วยกันเนาะถ้าเด็กขึ้นเป็นเมืองในเราหา ได้ทานกาแฟไปด้วย ในวันนี้มีกาแฟ กาแฟก็บอกน้องๆได้น้องไม่ลุกไปได้ขึ้นสู่แล้วทางด้านนี้ก็
ก็กลายเป็นว่าณวันนี้โควิดจางแล้ว
ของชาวจังหวัดลพบุรี รู้สึกเป็นเกียรติ
ปัญหาเรื่องทุกข์สุขดิบของพี่น้องประชาชน ในส่วนของที่ดินทำกิน
วิถีชีวิตของคนบ้านผมและคนบ้านของท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คงไม่ต่างจากพี่น้องบ้านผม ก็คือพี่น้องที่จังหวัดชัยนาทผมเป็นสสจังหวัดชัยนาท ก็คงบอกนะครับ นักเศรษฐศาสตร์หลายๆท่านเป็นผู้ที่งานยุโรปก็จำมาว่าประเทศไทยของเรามาถึงนี้ ต่อไปพี่น้องจะได้จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วแก้ปัญหาในมีกำลังซื้อ อยู่รอดไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับเพราะว่าปัญหาที่ดินที่ค้างอยู่เป็นเงินแปดหมื่น จะต้องหมดหนี้และร่ำรวยโดยที่ผมกับท่านอำนวย
ช่วยพวกเราทำงานนะคะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องก็เหมือนพวกเราด้วยนะคะแล้วเราก็จะต้องก้าวไปด้วยกันค่ะ
เหมือนน้องสาวผมเนี่ยผมผมไป
อาศัยนะครับ รัฐมนตรี
ท่านกับผมฟังพอรู้เรื่องหรือเปล่าสรุปว่า
ดิฉันซึ่งเป็นผู้รับมรดกของแม่ แม่ซึ่งเสียชีวิต
อยากจะสอบถามว่าทรัพย์คุณแม่ของเราอยู่ในเฟสไหนคะ
พอมาว่าจะรับเป็นชื่อนอทของนางสุนี
เข้ากสยนะคะแล้วมีที่ดินอยู่ด้านซ้ายนะคะไม่ทราบว่าที่ดิน
ไทยที่พวกเราทุกคนนะครับรวมทั้งท่านสส ดี แล้ว ที่องค์กรทุกท่านมาร่วมมือกันเพื่อที่จะทำงาน การทำงานของพี่น้องทางราชการนะครับฝากให้พี่น้องช่วยดูแล
ค่ะคุณผู้ชมคะและมาที่ข่าวนี้นะคะ คนร้ายก่อเหตุงัดตู้เติมเงินออนไลน์ค่ะตู้ซักผ้าตู้น้ำเติมเงินปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งเดียวนะคะเกิดขึ้นซ้ำซ้อนแต่ในขณะนี้ ยัง จับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้ คลิปภาพเหตุการณ์ขณะชายคนร้ายวัยกลางคนนะคะได้ก่อเหตุเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สามนาฬิกาสี่สิบนาที ปั่นจักรยานฝ่าสายฝนสวมหมวกกันน็อกสีดำมาด้อมๆมองๆดูลาดเรา จากนั้นก็เริ่มลงมือก่อเหตุที่เครื่องซักผ้าโดยใช้อุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือโจรบางอย่างทั้งงัดทั้งแงะเพื่อทำลายกุญแจล็อกถาดใส่เงินที่ตู้น้ำ ตู้เครื่องซักผ้าและตู้เติมเงินออนไลน์เสียหาย โดยคนร้ายรายนี้ดูจากภาพแล้วใจเย็นมากถึงกับถอดหมวกกันน็อกเดินสูบบุหรี่อย่างสบายใจไม่เกรงกลัวว่าใครจะมาเห็นทั้งๆที่มีกล้องติดอยู่ด้วย สุดท้ายคนร้ายได้เงินไปทั้งหมดห้าร้อยบาท หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีพร้อมนำหลักฐานคนร้าย จากกล้องวงจรปิดมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อนำไปเป็นแนวทางหาตัวคนร้าย ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่พบกับนางสาวกฤษณพรจำนงศิลป์อายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้เสียหายซึ่งอยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่ที่ สอง ตำบลเขาพระงาม อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งพบว่า บริเวณดังกล่าวเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่อยู่หน้าวัดเขาพระงามที่ศาลาพักหน้าบ้านมีการนำภาพคนร้ายถ่ายเอกสารไปติดไว้เพื่อให้ชาวชุมชนได้เฝ้าระวังบุคคลรายนี้พร้อมกับผู้นำชุมชนประกาศเสียงตามสายให้ชาวบ้านได้ทราบทั่วกันทุกหลังคาเรือน นางสาวกฤษณพรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า วันเกิดเหตุคือวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งคนร้ายได้เข้ามางัดที่ตู้หยอดเหรียญออนไลน์ที่ตั้งอยู่ที่หน้าบ้านได้เงินไปจำนวนหนึ่ง หลังจากนั้นต่อมาอีกในวันเดียวกัน และในช่วงเวลาตีสามกว่าๆคนร้ายยังหวนกลับมาก่อเหตุอีกครั้งคราวนี้งัดตู้หยอดเหรียญเครื่องซักผ้าและตู้หยอดเหรียญน้ำดื่มแต่ไม่ได้เงินไปแต่ก็สร้างความเสียหายเอาไว้ให้กับตนด้วย นอกจากนี้คนร้ายยังย้อนกลับมาใหม่อีกในคืนวันที่ แปด กันยายนเวลาประมาณ ห้านาฬิกา คราวนี้คนร้ายเปิดหน้าเดินสูบบุหรี่หน้าบ้านแต่ตนได้ยินเสียงก่อนจึงลุกขึ้นมาเปิดไฟหน้าบ้านทำให้คนร้ายหลบหนีไป ตนเองทนพฤติกรรมคนร้ายไม่ไหวจนต้องเขียนข้อความบนกระดาษ เอ สี่ ให้คนร้ายได้อ่าน เก็บเงินออกทุกวันไม่ต้องมางัดให้มีคดีอาชญากรรมติดตัว หลังเกิดเหตุได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรี มีตำรวจฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่เก็บหลักฐานต่างๆไปจนครบสี่วันแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ ทางผู้นำชุมชนเห็นว่าคนร้ายอาจจะมาก่อเหตุตามร้านค้าในหมู่บ้านที่ตู้เติมเงินต่างๆ จึงนำภาพคนร้ายไปปิดไว้ตามชุมชนหมู่บ้าน ให้ช่วยกันเฝ้าระวัง เพราะเกรงว่าจะมาก่อเหตุอีก ตนเองจึงอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเร่งรัดติดตามตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้สักที เพราะไม่อยากให้ไปสร้างความเดือดร้อนกับร้านค้าในหมู่บ้านหรือที่อื่นๆ โดยเฉพาะที่บ้านตนอยู่กับพ่อแม่สูงอายุเพียงสามคนเท่านั้นด้วย
เราต้องร่วมกิจกรรมกันด้วยลูก เริ่มจาก ยาวไปได้ สองตัวเอาเก้าอี้ออกสองตัว ใครไม่นั่งก็ไม่อยู่ต่อเอ้ยเอ้ย เอาเหลืออยู่สามตัวค่ะ อ่ะเหลือตรงนั้นกันไว้ ตามโต๊ะมาเร็วใครจะชนะผู้หญิงหนึ่งเดียวเป็นไงคุณ ชนะแล้วคุณบุญเสริญ อ่ะตัวห้ามาเลยลูกเอาเก้าอี้มาเลย เอาเก้าอี้มาตั้งห้า ถ้าโดนอะโดนตรงเนี้ยหลายครั้งแล้วแต่
อืม
คนที่มาปัจจุบันเนี่ยค่ะ เพิ่งเพิ่ง
แล้วแล้วตู้หยอดเหรียญ
ตู้เติมเงิน
อันนี้ไม่ได้ล็อกเหรอ
ล็อกค่ะมันเป็นล็อกข้างใน
อ๋อ
เนี่ยมันจะมีกุญแจแล้วเขาก็
ครับ
แงะแงะแงะจนได้ค่ะแล้วเขาก็ทำ
อ่า แล้วก็มาตู้นี้ใช่ไหมครับชี้ชี้
แต่เครื่องตอนแรกมันทำเครื่องเครื่องพังนะคะอันนี้เครื่องจะเพิ่งจะ
ชี้ตู้นี้ผมนะครับตู้ที่สอง
แล้วก็ตรงนี้เขาก็แงะไป
ชี้เอาไว้ครับชี้ไว้ครับ ชี้ค้างไว้เลย อันนี้ครั้งที่สอง นะครับแล้วตู้นี้ใช้ไม่ได้เหรอ
ใช่ค่ะแงะแงะอ่ะ
อันนี้มันใช้ได้ปะ
ใช้ได้ค่ะเขาแงะจนมันต้องแบบว่าเราต้องทำอย่างเงี้ย
ส่วนอ๋อ ครับ ล่าสุด
ล่าสุด นี่ เขามาแงะอันนี้อันนี้เราเพิ่งจะมาใส่กุญแจ
ตรงนี้ มันตัดยังไงครับ
มันพยายามเอาเนี่ยแบบว่ารูดรูดไงเนี่ยเราดึงลง
มันตัดเลยเหรอ ตัดที่ก็ติดติดตาไว้ อันนี้เราเขียน ประชดเลยเหรอ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวช่วยเล่าเหตุการณ์นะครับที่ผ่านมาเรา ถูกงัดตู้ไปกี่ครั้งยังไงบ้าง
ก็เมื่อคืนวันที่เจ็ดอะค่ะตอนตีหนึ่งได้ค่ะก็โจรมันก็ได้มาทำตรงตู้เครื่องหยอดเหรียญเติมเงินก่อนนะคะ
ครับ
แล้วเหมือนมันงัด งัดเอาตังไปได้แล้วทำให้ตู้เราเสียหายพังไปแล้วพอตอนตีสามเกือบจะ กว่าๆค่ะก็มาแงะ ตู้เครื่องซักผ้าแล้วก็ตู้หยอดเหรียญตู้หยอดเหรียญเป็นน้ำอะค่ะ
ครับ
ค่ะแต่มัน มันพยายามที่จะไข พยายามที่จะลูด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 พยายามจะดึงแล้วมันไม่ออก มันก็เลยมาอีกคืนคืนวันที่แปด
ครับ
ตอนตีห้าค่ะแต่ แต่ทีนี้เราตกใจเราเห็นกล้องแล้วเปิดไฟแล้วมันก็เลยวิ่งหนีไปอะค่ะ
ที่นี่เคยอ่า
แต่ ค่ะแต่ก็ได้แจ้งความเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้ส่งรูปส่งหลักฐานไว้ให้ตำรวจแล้วแต่ ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยค่ะ
แล้วนอกจากที่นี่โดนแล้วที่อื่นล่ะมันเป็นไงบ้างอะไรแบบนี้
ก็ได้ยินข่าวนะคะว่าที่อื่นตามที่มีตู้เติมเงินต่างๆละแวกหมู่หนึ่งหมู่สองค่ะหน้าวัดอ่ะโดนเกือบหมดเลยค่ะก็ยังจับตัวผู้ร้ายไม่ได้ค่ะ
ครับ ไม่ได้นะ
แต่ตรงนี้มีกล้องอะค่ะเราก็เลยพอเห็นเขาโครงได้ค่ะว่าเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ก็คืออยากให้ตำรวจเป็นไงบ้าง
ก็อยากจะให้ตำรวจนะคะช่วยเร่งคดีนี้ให้หน่อยค่ะไม่อยากให้ทุกอย่างมันต้องพังเดือดร้อนไปมากกว่านี้ค่ะเพราะว่าไม่ใช่แค่บ้านเดียวหลายๆบ้านก็โดนนะคะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวนี้นะคะเสี่ยหน่องสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นตำบลโคกตูมค่ะร่วมแจกข้าวสารบรรจุถุงห้ากิโลกรัมกว่า สามพัน ถุง โดยเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนโคกตูมวิทยาตำบลโคกตูม นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ฐานะประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี นายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขว่าที่ผู้สมัครสสลพบุรีพรรคเพื่อไทยเขตหนึ่งผู้นำท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ได้นำข้าวสารบรรจุถุงละห้ากิโลกรัมจำนวน สามพัน ถุงและหน้ากากอนามัยไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้อย่างทั่วถึงทั้งตำบล ทั้งนี้เนื่องจากในช่วงนี้ประชาชนจำนวนมากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และสภาพสภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ซึ่งส่งผลให้ประชาชนจำนวนมากต้องออกจากการทำงานเป็นประจำ งานที่ลูกจ้างของโรงงานอุตสาหกรรมก็เลิกจ้างงานที่ใช้แรงงานโดยส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพที่ทำให้ครอบครัวต้องได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากค่าใช้จ่ายในการครองชีพที่สูงขึ้นต้องรอหางานใหม่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนรวมทั้งจะได้เป็นส่วนหนึ่งให้กับประชาชนได้ลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้ร่วมกันจัดหาข้าวสารบรรจุถุง ห้า กิโลกรัมและหน้ากากอนามัยมามอบให้กับประชาชนด้วยความห่วงใยโดยมีประชาชนในพื้นที่ตำบลโคกตูมที่อยู่ในชุมชนต่างๆเดินทางมารับมอบข้าวสารแบบไม่ต้องตรวจสอบรายชื่อกว่า สามพัน คน ซึ่งทุกคนมีความรู้สึกดีใจมากที่เสี่ยหน่องนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขและผู้นำท้องถิ่นไม่ทอดทิ้งประชาชนยามที่ได้รับความเดือดร้อน แม้ว่าจะเป็นการให้การช่วยเหลือได้ส่วนหนึ่งก็ตามนอกจากนี้ยังได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนได้สู้และอดทนเพื่อให้ผ่านช่วงเวลาความยากลำบากนี้ไปด้วยกัน
เบ่งเบ่งไม่ได้นะครับเบ่งไม่ได้ครับเบ่งไม่ได้นะ มาดูเป็นแถวนะครับเอ๋ดูหน่อยเป็นแถวนะครับเป็นแถว ไม่เป็นไรเบ่งเกินไปเด็กไม่ได้แจกนะ ถ้าอย่างนี้ไวถ้าออกมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน
บอกไม่รอแล้วกลับแล้วมีงานเลยก็เราก็โทรคนที่ ไม่ได้มา
ต้องมารับเข้าเลยคนอื่นเข้ามาก่อนนะครับ เจ้าที่กันไว้ด้วย
แม่ก่อนแม่โชว์ความสวยหน่อย นึกว่าแม่ยังเด็กนี่คุณแม่มีลูกเร็วเหรอไม่ใช่ห้าสิบกว่าจะหกสิบแล้วนะคะ สวยขนาดนี้นะคะ ค่ะ ดูแลตัวเองดี กว่าจะนอนได้ทาครีมประมาณ
ชั่วชีวิตผมเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ผมเป็นคน ชอบทำบุญชอบบริจาค ไม่ว่า สร้างบ้านให้คนจน นะครับ บริจาคถุงยังชีพข้าวสารอาหารแห้งตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ ทีนี้ในหลายหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็บริจาค ตามปกติ แต่ด้วยเศรษฐกิจนะครับ ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจฝืดเคืองพ่อแม่พี่น้อง เดือดร้อนอย่างแสนสาหัสนะครับ ในเรื่องของโครงการงบประมาณทั้งหลายเพื่อมาพัฒนา จังหวัดลพบุรีและมาดูแลทุกสุขของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี ให้ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เพราะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็ขอแค่ฝากตัวนะครับว่า ผม นายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข ขออาสานะครับ มารับใช้พ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะ ชาวโคกตูมเนี่ยนะครับ ว่า ให้โอกาส ให้ผมได้เข้าไปทำงาน ผมจะดูแล ทุกสุขของประชาชน จะหางบประมาณ หาโครงการ ที่ดีนะครับเพื่อมาพัฒนาจังหวัดลพบุรีของเราให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับขอบพระคุณครับสิทธิชัยหล่อประสงค์สุขใหม่ครับ ฮัลโหล อ๋อ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ คุณ Narongsuk พาดังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ